ดีครับอยู่ก้นทีเทียร์ยิงครับวันนี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนสี่ยิมสุดท้ายของยูฟ่าครับก็คู่ที่จับตามองและน่าสนุกที่สุดก็น่าจะเป็นคู่แมนซิตี้กับราชันชุดขาวมาดริดครับในใบสีฟ้าเปิดลังต้อนรับการเยือนของชุดขาวนีครับผม เกมแรกอาเชลเปียครับอเกลโลครับกำลังทำแฮตริกใส่เชียวซีครับส่วนบาเอส่วนบาซโลน่าก็โดน

ซิตี้บุกจากซ้ายไปขวาครับอาเลยครับบอลที่คอมมานีซิวบาสลัดรอบส่งให้คอมมานีคอมมานีเข้ากลางให้ตูเล่ตูเล่ชีวมาให้ซาบาลิต้าซาบาลิต้าโดนโรนาลโดแย่งบหมดไปคิสเียโนโรนาลโด โทนิโคล์ขอบอลโทนิโคลเห็นเบนเซม่าโอ้โยเกือบเข้าแล้วครับเคนเบนเซม่าจังหวะนี้เอาครับโจฮัรสาดบอลยาวขึ้นมาอ้ามบอลอยู่ที่ย้ายตูเล่ส่งให้ซิบาซิบาให้ตูเล่โอนันโดไปแย่งบอลได้จากตูเล่แต่ก็ล้มไปเพราะความแข็งแกร่งของญายญาตูเล่ยาญาตูเล่ยังนึกนึกนึกนักญายญาตูเล่บอลบอลทั้งหมดก็ยังติดครก็ เขียงนันไม่ดีก็อยู่ที่ยายยโตเต้โดนย่โดยยี่แองบอลไปบางส่วนกับบ้าสองเขาแล้วมัดอีกอาร์เมดโลดิเก้ก็ส่งมาไม่ดีไอ้คอมบันนี่เขี้ยวหนาบักเขี้ยวสุดนาบักเอาครับกาลิเบล กเลตเบลย nice ิงไม่ได so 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 oh, ้แต่ยังติดโมดิจ่ายให้กับเลตเบลก็โดนแย่งไปด้วยยาแยดตุลีสวนกับซิลบาซิลบาทายมาให้กับแล้วก็ถึงอาเกลโอจังหวะนิดล็อกหนึ่งจังหวะลอการมอนยิงวันนี้ติดเซฟของเทเรนาบาร์เป็นเซฟแรกของเกมนี้ครับสวยครับโอ้โหดีใจเลยทีเดียวเชียวเทเรนาบาร์เทเรนาบาร์ บอสมาของแมสซิตี้โอ้ยไดมงครับแต่ไม่ดีเท่าไหร่เฮ้ยนับบอลยาวๆมาไปยังติดแมนซิตี้ขึ้นดบอลทีดีโดนหครับแล้วก็เยียวยาตัวเลขทีนึงสับสนเฟอร์นันโดกับไอเฟนยู ทั้งท้ายมีหลุดแล้วครับโรนันโดหลุดเดียวไปแล้วจีโน่เห็นเพื่อนนจ่ายก็โดนเสียบสกัดไป้ก่อนโอตาเมนดี้อีกแล้วครับวันนี้สำคัญจริงๆโอ้โ่โคอรมัน่งไปก็ติดเซฟของโจฮานโอ้โจฮานี่ทำได้ดีเลยทีเดียวเชียว นหั่งก็มาวะ่ะบอลยาวที่กาเลตเบลให้กับ <Mod ric. S 2> กโมดิชลูก้าโมดิชโดนพ <she> ุ่นไปถึงไม่ว่าอะไรบอลสวนกลับเร็วของแมนซิตี้หรือเปล่าทำได้หรือเปล่าสวนกลับเร็วของแมนซิตี้์ใจาย,ยาวๆมาให้กับซิลบาไม่ถึง <Mod ric. S 1> โมดิชจิมจิมให้กับทั <B ale. S 1> กทาก,กับกาเลตเบลมาปัน <B ale. S 1> ่นโค้ง เซฟโอ้โหถึงโรนั้นโดโดนแนวดหโดนแยกไปงี้นสิได้เขาก็ oh, ยังคืนเกมบุกอยู่ยังนักากาเลตเบลว่างไม่รำหน้ากาเลตเบลจะล็อกไปยังตีคอรบอลโคอร์มาถึงฮาม เมทโลดิเกตโดนเสียบผพุทธสินไม่ว่าอะไรให้เล่นต่ออุย้ยพุทธสินไม่ว่าเลยอ้าวเปล่า,ลาเลยครับการเปล่าของแมนซิตี้ครับที่เขาวได้ฟรีคิกหนชุดขาวเห็นน้ำเงินได้ชัดมาดูจังหวะของทางรูน่าโด้ <c oughs> โอ้ยข้ามคนวินาทีได้ครับ ตรงนี้ออกาเกเ t บกว่าต้อ o มเพื่อนเข้ามาใกล้หวังว่าจะส่งใกล้โวฮาร์เตะยาวไปขึ้นหน้ามายังอยู่ที่เบนเซม่าคาริมเบนเซม่าจายถักทากมาให้กับกาเลตเบล,ก,เบลก็ชก่กงนี้แล้วก็อาจังวะเปิดมาแล้วสกัดไม่ดีสกัดไม่ดียังไง ปอ้กดตันมงตุ้ยเบลมงไม่ถูกแต่ว่าสวนกับแมนซิสิตีรได้หรือเปล่าทำได้ด้วยครับแต่ไม่ถึงอาเกโรอ,อยู่ดีบอนทีมม่มาเซลโลมาเซโลจ่ายมาให้โรนันโดสบาลเลตามาซิลบาแต่ซิลบาจ่ายบอลพลาดครับก็ยังสวนกลับไม่ได้อยู่ก็อยู่อยู่ในแดนกลาง บุญจ่ายไปทา,ทางด้านซ้ายให้กับอาเ,เกลโล่ในเมื่ผ่านเป,ป๊ะ oh, โอ้โหผ่านแล้วครับพลเข้ามาแต่ก็ฟาวลาดครับเอาไดูจังหวะฟรีคิกโยกโยนมาให้ถึงตูเล่แต่ก็หมงไม่ดีโอนโด้ใจให้คาร์บะทาวคาร์บะทาวให้กับ ฮาเมดเป็นศูนย์กลับของมาดริดก็ยังทำไม่ได้ติดอยู่นาบัดปั่นโค้งวัดแล้วคงเซฟโอ้โหจะสวนกลับไม่ได้ฮะโดนบอลแมนเชสเตียร์แล้วก็ออกเหมือนไปตูเล่เข้ามาบีบไม่ดีครับแต่มาเซโลก็ฉลาดกว่าที่โดนดูให้กับฮาเมดฮาเมดแทงมาให้กับโมูดิชโมูดิชใช้ความสามารถพิเศษเลี้ยงหลุดไปแล้วโมูดิชเห็นกาเล็เบลว่าง กาเลตเปโอลใจ่ายให้กับโทนี่โคดยิงแลติดเซฟโโอ้โหเซฟสวยมากครับจังหวะนี้ฮงโจฮาร์ดทำได้ดีครับต้องโวยเพื่อนและเซงต้องไปกอดเสาใช่ครับอะไรของเพื่อนว่าดูจังหวะนี้ยิงได้ดีแต่โจฮาร์ดดีกว่าบินไปปัดโทนี่โคดเราโอ้โหมีโคดมาก็ยังติดหัวซาบาเลต้า โอนันโดเยาล็อกอยู่โรนันโดไม่ผ่านครับแต่ก็แย่งด้วยโทนี่โคอดโทนี่โคอดจะส่งแล้วก็บอลที่เบนเซม่าล็อกจับไปยิงอะไรของเขายังติดไอ้พลลอฟออกหรือไม่ครับดูจังหวะยิงตรงนี้ไม่คิดเลยจิ้มครับก็ติดพลลอฟอบบติดพลลอฟจริงเลยครับดูจังหวะเตะมุมลูกนี้ของโทนี่โคอดโยนมาต้องชกทิ้ง ยิงสวนโจฮาร์ดเรียบรอ้อยกับโมโก้ลูก้าโมดิกครับชุดขาออกน้ำนะครับลูกน um ี้เป็นลูกที่สดสดสวยสดใสงดงามทบมาครับโมดิยิงไปแบบไปเสาสองครับโจฮาร์ดกลับไม่ทันครับบอลที่เป็นลูกบายบายล่วงของเดวิดเบ็คแฮมครับลูกบายบายล่วงโอ้โหฮุบอ่ะสุดยอดอ่ะ ยิงฮุบด้วยโห oh, สวยจริงๆครับลูกนี้ของลูก้ามูริชแล้วก็ตีรังกายเองครับอะไรนะเออโอปามิยองลูก้ามูริชครับยิยงนาที่22เ <'s> รียวมัตลิชุดขึ้นนำ <the> ไปแล้วครับ <Mod> <c oughs> จะทำไงครับได้เอาวิก <Pr> <we> ได้โกวีหรือเวาไปโกวะในบ้านของแมนเชสเตอร์แล้วจะต้องโหมบุกหนักนะครับเปิดมาก็ไม่ถึงอากิโร่อีกบ้านทิ่เอาจังหวะนี้เอาโอ้โหตีเสมอเล้นะครับปดยังไม่โดนายเมนก็ตีเสมอไปได้ครับสำหรับเนือไปสีฟ้าแมนซิตี้นั่นเองครับตีเสมอได้อย่างลุ่มเลยครับทำอะไรกันมาทำอะไรไม่รู้ครับปดเข้ามาครับ ไม่ด okay, well, ีก็จะจ่ายโนโดก็จ่ายไม่ดีครับแล้วก็เคเลอร์ยิงไปอ๋อไปบอลฉลับเปเป้ปอบประมุกยิงไปครับมัปฉลับหลังเปเป้ครับทำให้เคเลอร์นาบาสไม่สามารถเซฟได้ครับตัวถล่มไปแล้วครับดูนโดนเซ็งเรนเกลเขียว นาทีที่45ครับตีเสมอให้ทันควันไล้ายดับไปทันรถไฟทันน่ะมันก็เลยจะเลยไม่ล้าเมื่อจะลามหรือเปล่าครับจังหวะนี้จะลามไป2-1หรือเปล่าครับเควินเดอบอย์เปิดมาก็งงออกไปก่อนครับเอาจังหวะสวนกลับหรือเปล่าเอาสวนกลับเร็วครับไปนะครับจังหวะนี้ไปแล้วครับโอ้ยข้างในมีข้างในไม่อู้ไม่ถึง ในมีหา้าเมตรแต่กระชากหนีก่อนครับ,บยยรเบลก็ยังอยู่ฮ้าเมสัตรแต่ไม่ทันครับเสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งครับเอาแล้วครึ่งหลังเริ่มเดี๋ยวมันหลีกบุกจากซ้ายไปขวาโนนันโดยกมาให้กับดูก,ก้ามาดิบดินให้กาเล็เบล พื้นทางกาเลเบลนี่เยอะเลยทีเดียวเชียนะครับวันนี้เอาไปผักครับโอ้กาเลตเบลบอลออกของกาเลตเบลบอลยาวของโจฮาร์ตก็มีคงกองหน้าว ที่อยืดาด่เป็นาทียากเลครับนเงาที่ดเี่มมาลยับนนเนี่อยยมากั็งายอเย่มาล้ครับนนนาที่เมาเลยคันที่อยากลยคนั่ที่ย e าลรับนั b านที่ยอดีกลครับน่งทยอมกลยบอล่็งานโียดยกมากห้ยับแล้วเ็ไหาให้กลับนัสนเตโนงรนัีโดครับด เต่าโดนยิงเข้าไปโอ้โหยิงกลเลยยิงยัดเลยครับแต่บอลก็ไม่ตรงกรอบครับยิงออกไปเลยอาจจะเป็นลูกเปิดของเขาก็ได้ครับใครจะไปรู้นี่เห็นบอลคอรสแดนกลางขึ้นมาก็ไม่ถึงนะแต่ตอนนี้ถึงโรนัลดอนนะครับคริสเตโน่โรนะดูดูดูนี่เล่นดีเหมือนโรนัลดอนเครับ โจฮาเตะยาวขึ้นหมาก็ยังไม่ถึงอาร์เกโลโรดิเกตโรดิเกตก็ไม่ให้เบนเซม่าโดนแย่งไปต้องคืนหลังไปก่อนโจฮาโจฮาโยกมาทางซ้ายทางขวาสิทางขวาอาร์เกโลวันนี้เคเลอร์เล่นได้ดีมากครับไอเจสูติบ้าไหมี่เคเลอร์สับสนนะอารโลนโดสวยครับลูนันโดไปสวยครับเสียหลักเลย โดโด้ช้ความเร็วเท่าที่เขาเท่าที่เขามีความเร็วเท่าที่เขามีความเร็วเท่าที่เขามีแต่ไม่ผ่านคอมปานีครับไม่เสียหลักไม่หลงทั้งคอมปานีวางยาขึ้นมาก็ไม่ถึงอาร์เกลูดูกล้ารบดดิชไล่ให้เจมโดดิเกสโดดิเกสโดนดักบอลโอ้โหนี่เล่นดีครับทั้งเจสุสนาบารแล้วก็โคโลล็อป เอาจ่ายมาลรงนี้อยาร์เกโร่หลุดหรือเปล่าเอาอยาร์เกโร่ยิงเลยครับแต่ก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหสองทีดสองใจว่าจะล็อกดีหรือแปรเลยครับแต่ก็ไม่ตรงกรอบครับเข้าข้างหน้าต่างไปเมื่อกี้ซิลวาซิลบาให้กับอาร์เกโร่ซิลเฟนิโอให้กับเฟนิโอแล้วก็ซิลวาแล้วก็เดอะบอยเดอะบุน บุญให้กับโอ้ยเดือบุญเลยโอ่งมากยิงตอกไปตอกมาโงมากบอลทิ้งกันเ้าส่งให้กับเบนเซิมาเบนเซม่ายกให้กับเลเดลเห็นเพื่อนว่างครับคอมันนี่ฉีกมาแล้วเบลโคดเข้ามาโลนันโนก็เคกไม่ถึง โรนันโดคูโอตาเมนดี s <S s <S ้วดักโรนโดได้ทุกลูทุกลแบบไปเครับยกเข้ากลางตเข้ากลางมาถึงชุบัต่ก็ไม่ผ่านครับโรนันโดวิ่งทำทางไปแล้วยังไม่ออกเลยแต่โอตาเมนดี้เสียรักไปแล้วโรนันโดเลี้ยงเข้ามาตรงกลางบ กลางให้เพื่อนเบนเซม่ายิงเรียบร้อยกับโก้คาร์ล oh ินเบนเซม่าโอ้โหต้อง,องชมครับการประสานงานลักเคาเตอร์แอคแท็ได้อย่างรวดเร็วครับโรเันโดถ้าใจาเพื่อนนี้ยิงหลาลูกเขแต่เขาตัดสินใจยิงเองตลอดแต่ตอนนี้ใจกว้างส่งให้กับเบนเซม่าอยิงครับ ชมแกครับลากมากรายตัดไม่มีตังก็ยิงเข้าสามเหลี่ยมเรียบร้อยครับสุดยอดครับกล้วยทอดสามสิบกว่าถุงดูจังหวะของฟีเจอร์ดือเปิลท้องหนึ่งในบ้านด้วยจะขอดมาอีกกระถึงแล้วโอ้โหแต่ไม่เข้าครับ มงไม่ตรงกอบโอ้โหเป็นบอลแรงมงแรงๆแต่ไม <Brothers> ่ตรงกอบถ้าตรงกอบเรียบร้อยนะครับตีเสมอได้ทันควันยังลไม่ได้ครับแล้วก็ฉายให้ฝั่งให้การลิเบลเอาเบลเขาจะทำอะไรไม่ได้จะล็อกแต่ก็ไม่ผ่านนักเตะขอสตีทีทีมโอดิจ่ายมาฮามิด ฟาวครับคอมพานีครับเหมือนจะไปดึงฮาเม็ดโรดิเก็ตจังหวะของลูโนเโตลูนี้ต้องเซฟครับโอ้โหยิงแบบเนื้อไก่ครับยิงนี่เลียบโต๊ะฮ่าต้องเซฟครับกาเร็เบลกาเรตเบลก็โคตรหมาจังหวะนี้บงไปเอาเรียบร้อยแล้วโอ้โหเหมือนไม่มีอะไรครับแต่จังหวะโคตรได้ผลมากครับจะมา ฮาเมสโรดิเกตก็ป่งขึ้นนำแซงไปแล้วสามประตูต่อนหนึ่งครับโอ,โ,โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮาเมสโรดิเกตหนีก็เลยเบลมาโคดมาฮาเม็ดขึ้นงงไปอ้าวน่าจะเป็นลูกลับหรือเปล่าครับงงมาโอ้ยเป็นไปแลบโอตาเมนดี้นิดนึงครับทำให้บอลเปลี่ยนทิศทางครับแล้วก็โจฮาร์ดก็ไม่ทันครับ บอลไซซ์แล้วก็โอตาเมดี้ขึ้นมาไม่โดนครับโอตาเมดี้ขึ้นมาโดนทําให้บอลเปลี่ยนทิศทางได้เองนิดเดียวมันก็เปลี่ยนทิศทางสามารถเข้าประตูตัวเองสามารถเข้าประตูได้ครับแต่ว่าลูกนี้ต้องชมทาง<ม>ด้านทาำเลนะที่ขึ้นมงแข่งเขาตัวใบเดียวขึ้นมงแข่งสุดยอดนะฮามิทเอาเลยครับขเขาไม่พอแค่นี้แน่นอนเพราะว่า,า,า,าสี่ลูกยิงน้อยไป <But S 2> ฟาวอีกแล้วครับฟรีคิกระยะไกลมีทั้งโรนันโดมีทั้งกาเลดเบลที่ต้องสั่งรับในสังานยืนกันเต็มจะดูว่าเป็นใครออาเป็นกาเลดเบลยิงมั้บตรงตัวโจฮาร์ดกับเร็วหรือเปล่าจ่ายกันอย่างนี้ไม่ดีเอาสักเลย โอ้ซาบาเลต้าจ่ายให้เซซูนาบัซิบาเก็บบอลเซซูสอีกทียกข้ามาเหมือนจะถึงอารเกโร่แต่ก็ไม่ถึงยังติดลามอสตอนนี้บอลอยู่ที่โมดิโ,นนออโมดิจ่ายให้โทนี่โคสโทนี่โคสเปลี่ยนทิศทางมาโอ้ยโอลอร์โอลาร์โอ้ยตอนนี้อยู่ที่ซิวาก็จ่าย,ยพลาอีกโมดิ ลูก้าโอ้ดิจิงอังางเนี้ยเฟโอ้ยบินเลยทีเดียวโจฮาร์โอ้โหดูจังหวะลูก้ามันจะยิงไกลจังหวะนี้ครับโจฮาร์ต้องตัดสินใจปัดนะครับทาไมปัดกันเรียบร้อยเลยโอ้ดิดลูกโอ้ยโอ้ย Because Otamendi gets a booking here. <laughs> uh, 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 sliding in and uh, taking his part in the game into a, a dangerous territory. Oh, in lighting He didn't get the ball. <laughs> <a foul there. laughs> แรงไปว่ะยิงอย่างวันนี้ก็ต้องทุบทิง้งออกครับโอ้โหบอลตอกไปครับต้องโจหาจโนโรนัลโด้ที่เลือกยิงแบบมุมไหนก็ได้ครับรยิงตรงตรงที่แกยริงแรงมากต้องเซฟครับไม่เซฟไม่ได้ทำเป้าครับเข้าที่บอลนออกฟป้าแล้วครับ เล่นกันสั้นๆอาจจะเป็นการหมดเวลาชนะ3-1เลยเรียบร้อยครับชนะ3-1ครับสำหรับเลียวมันดิครับเก็บไปเก็บปลาชัยเก็บความปลาชัยที่สนามของเลือ เราไสีฟ้าจำชื่อสนามไม่ได้นะครับก็เราวันนี้ครับก็ยีเคทีวีก็ขอลาเพียง่นี้รู้สึกว่ามุมม่วมองมอนมุมมุมุกกันทางวันนี้ผมไม่ได้นอนนะดอนนอนน้อยนั่นเองครับก็อย่าลืมติดตามชแนลนี้ครับมีความสุขให้เพื่อนๆทุกคนแน่นอนครับก็สำหรับวันนี้ครับขอฝากไว้แค่กด s u b s c r i b e กดแชร์ครับแชร์เพื่อนๆทุกคนดูนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เรามีสตรีมเกมคือฟ้าแบบ โหมดเขาียกวโหมดเคเลมโหมดครับก็คือโหมดของผู้จัดการท <imagery. S 1> to ีมนะก็ค okay. ุมทีมซื้อนักเตะแล้วก็สตรีมดอททูนะครับก็เรื่อยๆครับเย็นๆมาสตรีมครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนทุกคนที่ติดตามครับสำหรับกูดีเคทีครับขอลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับผมโอ้โหคาร์โลเนบอส